สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ไร่คุณแหวว อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี วันนี้ผมกรปภพไร่คุณแหวว จะพามาชมสวนทุเรียนนะครับ อันนี้เป็นสวนทุเรียนของเราเองเลยนะครับ วันนี้พอดีเห็นเพื่อนๆร้องขอมาว่าอ่า อยากชมสวนทุเรียนไร่คุณแหววจังเลยคอยวันนี้ผม จัดให้ครับวันนี้เราจัดให้นะฮะเราพามาดู กันสดๆเลย ช่วงนี้โควิด มาเที่ยวกันไม่ได้นะครับ ก็มาเที่ยวแบบ ทิปๆกันไปก่อนนะครับ ผมอันนี้เรามาดูเลยครับนี่เป็นสวน ทุเรียนนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ เพื่อนมาเที่ยวไม่ได้ก็เดี๋ยวผม พาชมสวนไปก่อนนะครับ อันนี้ฮะเป็นทุเรียนของเรานะครับ เป็นทุเรียนที่ ปีหน้าเราก็ จะ ออกผลผลิตได้นะครับนี่ฮะ เดี๋ยวปีหน้าถ้าเกิดช่วงออกผลผลิตนี่ เชิญมาเที่ยวชมกันนะครับ ยินดี ที่ไร่คุณแหววอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเนี่ยบรรยากาศ อันนี้เป็นบรรยากาศโดยทั่วไปนะครับ เดี๋ยวผม แผนให้ดูแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ อันนี้เราถ่ายที่กลางไร่นะครับ นี่ครับ สภาพก็จะเป็นตามที่เห็นนี่เลยนะครับ บรรยากาศก็ตามเห็นเลยครับ ตามเห็นเลย อันนี้เป็นช่วงเช้านะครับ นี่ห้องน้ำเราเนี่ย นะครับ ของเราก็จะมีทุเรียนมีกล้วยด้วยนะครับ กล้วยนะฮะ เราก็ปลูก แบบผสมผสานนะครับ ระหว่างทุเรียน ยังไม่ให้ผลผลิต เราก็เอาผลผลิตจากกล้วยกันไปก่อนนะครับ ผมนี่ฮะ นี่ฮะเดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเรามาดูต้นหนึ่งก่อนนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ ต้นนี้นะครับนี่ฮะ นี่ครับ อืม นะฮะเรามาลองเดิน เที่ยวชมชั่วๆกันดูนะครับ นี่เรามา ชมภายในสวนกันเลยนะครับ นี่ครับ บรรยากาศภายในสวนนะฮะ จากทุเรียนแล้วก็มีนี่กล้วยไข่ครับ บรรยากาศภายในสวนเรานะครับ เราทำจริงครับดูแลกันเองปลูกกันเองครับ อ๋อนี่ครับ นี่ ดูครับนี่ นอกจากทุเรียนเรามีกล้วยนะครับที่กล้วยใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับนี่ นี่ฮะ อันนี้เป็นกล้วยเล็บมือนางนะครับ เนี่ยขอบอกใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับ เพราะงามจริงๆนะฮะนี่เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ใช้ธรรมชาติล้วนๆนะครับ เนี่ยอ่าจะ มาดูกันต่อ เดินชมเรื่อยๆกันมาครับ นี่ครับบรรยากาศภายใน ไร่ นี่ครับ ก็ชมกันไปฮะ ของเราก็จะมี ต้นเล็กต้นใหญ่สลับกันไปนะครับ เพราะต้นบางทีเราปลูกรุ่นเดียวกันมันตาย เราก็ต้องปลูกใหม่นะครับ เพื่อนๆ อยากสอบถามการดูแล หรือว่าจะมาขอเที่ยวชม พูดคุยกันเรื่องการดูแลรักษาเงี้ยยินดีนะครับ เราพูดคุยกันได้ไม่ปิดบังนะฮะเพราะเราเป็นเกษตรกรเหมือนกันนะครับ อ่านอกจากทุเรียนเรามีอันนี้ด้วยนะครับนี่ฮะนี่เพื่อนๆดูที่ต้นอะไรเอ่ย นี่ครับ อันนี้ฮะ นี่ฮะ อันนี้ลองกองเลยครับเนี่ย เรามีลองกองด้วยครับ อืม นี่ครับ นี่ครับ โอ้นี่เรามา เดินเที่ยวชมกันเลยนะครับวันนี้ วันสบายสบาย นี่ฮะ ลมพัดนิดๆแต่พอเย็นเขาเนี่ยเย็น เป็นไงบ้างครับบรรยากาศภายใน ไร่คุณแหววที่อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี นี่ครับ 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 อันนี้เราแพนดูรอบๆอ่า ที่เห็นสีแดงๆนั้นเป็นแม่น้ำนะครับแม่น้ำแควน้อยนะครับ ไหลผ่านไร่เรานะฮะนี่ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศริมแม่น้ำที่มีต้นทุเรียนอยู่นะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆเนี่ยฮะ ถ้าชอบไลค์ก็ฝากกดแชร์กดติดตาม หรือมีข้อเสนอแนะอะไรก็ยินดีนะครับสอบถามกันเข้ามาได้ นะครับ เดี๋ยวเรามา ชมริมแม่น้ำกันบ้างดีกว่า อ้าวโอ้โหนี่ วันนี้เรามี มีแขกมาเยี่ยมเยียนด้วยนะครับนี่เดี๋ยวมาดูเลย โอ้ วันนี้เป็นแขก เดี๋ยวเรามาใกล้ๆกันก่อนครับ โอ้นี่ครับแขก คนสวย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ๋อ นี่นี่นี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เป็นไงบ้างครับเฮียหมิง
โอ้โห มาดูทุเรียนวันนี้หลังจากฝนตก ดูแล้วสดชื่นไปทั้งสวน
อืมเดี๋ยวจะแพนดูนะครับ โอ้นี่ครับบรรยากาศ
เดี๋ยวใครได้รับชมคลิปนี้อย่าลืมมาเที่ยวสวนทุเรียนนะครับ ประมาณมีนามาเก็บดอกมาเก็บผลผลิตกัน
โอ้ได้ยินดีนะครับยินดีนะครับ เดี๋ยวเราลงมาเที่ยวชม ริมแม่น้ำกันดูก่อนนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นบรรยากาศ อันนี้ติดชายน้ำเลยนะครับ โอ้เดี๋ยวดูซินู่น อันนั้นเป็นรีสอร์ทนะครับนะ ครับ อันนั้นเป็นรีสอร์ทนะครับฝั่งตรงข้าม ไม่ใช่รีสอร์ทของผมนะครับไม่ใช่รีสอร์ทผมจะเข้าใจผิดนะครับนี่ นี่ฮะเป็นบรรยากาศพอดีช่วงนี้ฝนตกนะครับ แม่น้ำแควน้อยของเราก็จะสีแดงเนี่ยฮะ นี่ฮะ สีแดงเลยนะครับ นี่ครับ พอดีช่วงนี้ยังตัวนี้หน้าฝน ก็จะรกนิดนึงนะครับริมแม่น้ำเรา เดี๋ยวถ้าหมดหน้าฝนนี้พื้นที่ตรงนี้ เราก็จะทำให้เลี่ยมเป็นพื้นที่สำหรับกางเต็นท์ได้เลยนะครับ นี่ครับ ลองมาดูกันเลยนะครับ เรามาดูแม่น้ำกันชัดๆเลยนะครับเนี่ยฮะ ลงกันมาดูเลยนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ อันนี้เป็นบรรยากาศริม แม่น้ำเลยนะครับเนี่ยฮะ นะครับเรามาดูแม่น้ำกันชัดๆเลยนะครับ นะฮะรีสอร์ทฝั่งตรงข้ามไร่เรานะครับ สร้างเสร็จแล้วพร้อมเปิดให้บริการ ชื่อว่าเดอะเซนครับเดอะเซน เดี๋ยวปีนี้โควิดหายก็น่าจะได้มาเที่ยวกันนะครับผม เพื่อมาเที่ยวรีสอร์ทแวะเวียนเข้ามา เยี่ยมชมไร่เราบ้างก็ได้นะครับ อยู่ตรงข้ามกัน นะครับ อันนี้น้ำถ้าเกิดไม่ใช่หน้าฝน น้ำจะใสมากเลยนะครับเนี่ย ลงเล่นได้ลงเล่นน้ำได้สบายเลยครับใส เนี่ย ใสจริงๆนะครับขอบอก นะฮะ ครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ตรงแม่น้ำแควน้อยตรงนี้เลยนะครับ เพื่อนๆชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมกรปภพและคุณแหววทำคลิปต่อๆไปนะครับ มีอะไรข้อเสนอแนะสอบถาม หรืออยากให้ทำคลิปอะไรก็แนะนำกันเข้ามาติชมกันเข้ามาได้นะครับยินดีครับยินดีรับฟังหรือจะสอบถามการปลูกทุเรียนการดูแลหรือ มาเยี่ยมชมไร่เรา ก็ยินดีนะครับนัดกันล่วงหน้านะครับผมแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ